สวัสดีครับพี่ๆแฟนหมัดแฟนมวย FC ตั้มสับศอกมวยไทยทุกท่านด้วยนะครับวันนี้กลับมาเจอกันเหมือนเดิมกับช่องสับศอกมวยไทยตั้มมวยรักมวยชอบครับวันนี้มีมาฝากเหมือนเดิมครับ4คู่4ตัวก่อนจะไปรับฟังรับชมบทวิเคราะห์วิจารณ์ศึกมวยไทยพันธมิตรนะครับมวยฮิตวันจันทร์ที่ 18 สิงหาคมนะครับผมก็ฝากทุกท่านช่วยกดติดตามกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมก็ต้องขอแสดงความยินดีกับพี่ทุกท่านที่ได้ตามแนวทางที่ผมได้วางให้ทางหน้าช่องนะครับเมื่อวานนี้เป็นศึกมวยไทย7สีทั้งหมด4คู่ครับก็พลาดไปแค่คู่เดียวเท่านั้นครับก็ยังถือว่ายังสดชื่นกันอยู่เหมือนเดิมส่วนแนวทางที่ผมได้ลงมาให้เพิ่มเติมนอกเหนือจากทางหน้าช่องที่ลงมาให้ในครอบครัวในกลุ่มครับก็ยังสดชื่นกันอยู่เหมือนเดิมส่วนสำหรับพี่ใดนะครับถ้าไม่อยากพลาดแนวทางดีแบบนี้อยากได้เพิ่มเติมนอกเหนือจากทางหน้าช่องไม่ว่าจะเป็นข้อมูลมวยข่าวสารเกี่ยวกับวงการมวยทั้งมวยไทย5ยกมวยวันลุมพินี3ยกเราก็อัปเดตข่าวสารให้ทุกวันอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับที่ใต้รูปโปรไฟล์จะมีทางเข้าอยู่หรือว่า @MD911 อย่าลืมใส่คำว่าแอดนำหน้าด้วยครับและที่สำคัญนะครับเข้ามาแล้วไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนมีมวยหูให้ฟังฟรีทุกวันเดี๋ยวเราไปดูกันที่ตัวแรกครับจะชกกันในคู่ที่1ครับระหว่างพลอยเงินอาศึกมวยไทยพบกันด้านไก่ฟ้าสวนอาหารปีกไม้คู่นี้เป็นมวยเด็กครับพิกัด 43.5 กิโลกรัมคู่นี้ถือว่าเป็นการแก้มือกันอีกครั้งหนึ่งล่าสุดที่เจอกันมาเป็นทางด้านพลอยเงินเป็นฝ่ายเบียดเฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านไก่ฟ้ามาได้วันนี้มาแก้มือกันอีกครั้งหนึ่งทางด้านพลอยเงินถือว่าเป็นมวยสูงยาวเป็นมวยเด็กประเภทมวยเข่าครบเครื่องแข็งแกร่งแข็งแรงครับส่วนทางด้านไก่ฟ้าเป็นมวยซ้ายประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องหลากหลายคู่นี้ถ้าเปรียบเทียบกันไปแล้วผมก็ยังมองไปที่มวยเคยแพ้กันมาอย่างทางด้านไก่ฟ้าวันนั้นดูว่าแพ้ไปปลายครับแพ้เข่าแต่ต้นๆจังหวะฝีมือเนี่ยผมว่าต้นๆเนี่ยเข้าไก่ฟ้าก่อนได้เพราะว่าเป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือที่ดูว่าจัดจ้านวันนั้นพลอยเงินเดินเข้ามาก็โดนดักเตะดักต่อยดักแทงแต่ไปปลายทางด้านไก่ฟ้าเนี่ยมีอาการหมดครับพลอยเงินดีกว่าแต่ต้นๆผมให้เข้าไปที่ด้านไก่ฟ้าได้ไปค่อยไปออกตัวเอาครับสำหรับคู่นี้ต้นๆเข้าไก่ฟ้าก่อนจะเบียดเอาชนะทางด้านพลอยเงินได้ครับส่วนตัวที่2นะครับจะชกกันในคู่ที่2ระหว่างประเสริฐชัยปืนรัตนาพบกันด้านยอดคลาสสิกไลซิ่งมวยไทยคู่นี้ก็เป็นมวยเด็กอีกหนึ่งคู่ครับรุ่น45กิโลกรัมประเสริฐชัยถือว่าเป็นมวยฝีมือประเภทครบเครื่องจัดจ้านช่วงหลังถือว่าสดด้วยชนะติดต่อกันมาตลอดหลายไฟต์ส่วนทางด้านยอดคลาสสิกหรือว่ารถดีรถสวยจ้าเจดสายผิวเดิมครับเป็นมวยเตี้ยสั้นประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องคู่นี้ถ้าเปรียบเทียบกันไปแล้วเรื่องสภาพร่างกายเรื่องอาวุธมวยผมยังชอบไปที่ทางด้านประเสริฐชัยวันนี้มาได้สูงได้ลอยกว่าส่วนเรื่องอาวุธมวยความครบเครื่องความเร็วความหลากหลายความหนักแรงเนี่ยประเสริฐชัยเร็วกว่าหลากหลายและก็ครบเครื่องกว่าทางด้านยอดคลาสสิกวันนี้ประเสริฐชัยจะเอาชนะทางด้านยอดคลาสสิกได้ครับชอบไปที่ด้านประเสริฐชัยต่อด้วยตัวที่3ครับจะชกกันในคู่ที่5เป็นช่วงที่2ครับระหว่างตังนายกโกหนองแบนครับพบกันด้านพยัคฆ์มณีสวนจากคาเฟ่หรือว่าเจ้าฮายีน่าเพชร40,000เดิมคู่นี้ 102 ปอนด์ทางด้านตังนะครับก็ถือว่าเป็นมวยเข่าประเภทครบเครื่องเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงครับมีเดินเตะเดินต่อยเดินฟันศอกเดินเสียบเดินแทงส่วนทางด้านพยัคฆ์มณีก็เป็นมวยเข่าครบเครื่องเช่นเดียวกันแต่ถ้าคู่นี้มาเจอกันแล้วเปรียบเทียบกันแล้วเรื่องหัวจิตหัวใจผมมองว่าคู่นี้คู่ขี้สูสีแต่ถ้าวัดความหนักความแรงวัดกันที่สภาพร่างกายวัดกันที่อาวุธมวยผมยังมองไปที่ทางด้านตังดูว่าครบเครื่องดูหลากหลายกว่าวันนี้คู่นี้เป็นมวยเข่าคู่ถ้ามาเดินแลกกันแล้วทีต่อทีเบียดกันแล้วผมมองทางด้านตังเนี่ยร่างกายดีกว่ามีความหนักแรงและอาวุธมวยดูครบเครื่องหลากหลายกว่าดีไม่ดีวันนี้พยัคฆ์มณีอาจจะโดนหมัดหรือว่าโดนศอกของทางด้านตังล่วงหล่นก็เป็นไปได้สูงให้เลือกเชียร์ไปที่ด้านตังต่อด้วยตัวที่4ครับเป็นตัวสุดท้ายจะชกกันในคู่ที่6ระหว่างดาวเด่นลูกบ้านใหม่นะครับพบกันด้านก้านโพแดงศักดิ์แสนพันนะครับคู่นี้เป็นมวยเด็กอีกเช่นเดียวกันครับอีก1คู่ 14 13.5 กิโลกรัมนะครับสำหรับคู่นี้ทางด้านดาวเด่นนะครับถือว่าเป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องอาวุธมวยเนี่ยดูหลากหลายส่วนทางด้านก้าวโพแดงก็ถือว่าเป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือเป็นมวยซ้ายประเภทซ้ายที่ดูจัดจ้านครบเครื่องมีทั้งแข้งทั้งหมัดทั้งเข่าทั้งศอกคู่นี้ผมมองว่าคู่ขี้สูสีน่าจะพลิกไปพลิกมาแต่ส่วนตัวผมยังมองไปที่ทางด้านก้าวโพแดงครับดูว่าเป็นมวยซ้ายที่ดูจัดจ้านประเภทครบเครื่องความหนักความแรงเนี่ยและช่วงหลังก็ถือว่าฟอร์มสดด้วยสำหรับเจ้าก้าวโพแดงครับหรือว่าวันนี้จะเบียดคู่ขี้สูสีแต่ปลายๆแล้วผมมองว่าก้าวโพแดงดีกว่าจะเบียดเอาชนะทางด้านดาวเด่นได้ชอบไปที่ด้านก้าวโพแดงครับมีความคิดเห็นยังไงกับมวยรักมวยชอบ4คู่4ตัวศึกมวยไทยพันธมิตรครับเม้นมาพูดคุยกันได้เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากพี่ๆท่านนะครับช่วยกดติดตามไว้ด้วยสวัสดีครับ